ประเคนสาธุ ครับชุดต่อไปครับ ชุดต่อไปเลยครับ ท่านที่มีพระไตรนะครับที่ไม่ได้ส่งชื่อเชิญนะครับท่านมีพระไตรเรียนเชิญครับเข้ามาเลยครับ เนื่องจากว่าท่านแจ้งมาแต่ว่าไม่ได้แจ้งชื่อมาท่านที่พระไตรอยู่ในมือยังไงก็กองเรียนเชิญอุ้มพระไตรท่านมาเลยครับ ชุดสุดท้ายนะครับเชิญครับ ขอเชิญครับ ท่านมีพระไตรนะเข้ามาเลย ครับชุดสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าท่านอ่าก็คณะเป็นคณะก็จับกันเลยนะครับ อ่าพร้อมอ่าเข้าเลยครับเข้าเลยครับท่านใดที่มีพระไตรนะบริจาคแล้วอยากเข้าถวายเป็นพระไตรเชิญครับอ๋อด้านหลังมาเลยครับมาเลยครับ อ่าชูพระไตรอย่างสูงเลย นะขอเชิญครับนะขออนุญาตท่านประธานนะครับวันนี้ศรัทธามาร่วมบุญกับท่านประธานเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ไม่รู้แล้ว